ตลาดโบราณบางพลีพ.ศ. 2400 9โมงเช้า13นาทีของวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม 2566 วันนี้ผมมาอัปเดตตลาดเก่าบางพลีให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ ช่วงนี้9โมง นักท่องเที่ยวก็อาจจะยังไม่เยอะนะคุณผู้ชมนะ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ ครับผม ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ โอ้น่าสนใจครับร้านนี้ จานละ10 บาท ร้านนี้ก็เป็นขนมจีนนะครับ ขนมจีนคุณทิพย์40 บาทนะมีขนมจีนมีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ว่าเรามาเช้าเกินไป
ตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะครับ9โมง นักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่เยอะ สัก11โมง10โมง11โมง ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็อยู่ในวัดกำลังไหว้พระอยู่ก็มีเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม ไหว้พระเสร็จก็มาเดินตลาดเก่า ร้านนี้ก็เป็นขนมจีน
ไม่เป็นไรค่ะ
ขนมจีนน้ำยา
ไม่ต้องใส่ผักทั้งคู่อะค่ะเดี๋ยวไปเอาผักมาก็ได้ พ่อแกจะเอาปีให้พ่อกินเป็นปะ เออไม่กินค่ะ ไม่ชอบกิน เอานั้นเอานั้น เอาผักบุ้งก็ได้อ่ะ เอาถั่วงอกค่ะคุณยาย มีน้ำพริก
จานเท่าไหร่ครับ จาน
35
35 บาท
35นี่
ดูน่ากินนะคุณผู้ชม
เขาเก่งตัวแข็งเลยเขาไม่ค่อยให้ใครอุ้มเปล่า ดีอย่างเงี้ยอย่าให้ใครอุ้มอย่างเงี้ยดี
ให้ใครอุ้มเลย
เตี๋ยวหมูโบราณ
เก่งตัวแข็งเลยอ่ะ
กดได้กดได้
อาหารปลาได้ค่ะเชิญเลยจ้า
ร้านนี้ก็เป็นอาหารปลา ให้อาหารปลาที่นี่เลยนะพี่นะ20 บาทนะ
20 บาทจ้า
20 บาทนะครับให้อาหารปลา
สอบถามได้ครับกำลังจะทำของ
ทองม้วนสดเหรอครับคุณลุง ชุดเท่าไหร่20 บาทเหรอครับ
20 บาทเองครับ
ทองม้วนสดทำกันใหม่ๆเลยนะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าผมว่าน่าเดินน่ามาเที่ยวนะครับคุณผู้ชม คนไม่ได้เยอะมากนะ
แล้วก็วางแปะ
คนขนาดนี้แล้วกำลังดีผมว่ามันจะได้เดินไม่เบียดเสียดกันนะครับค่อยๆเดินเที่ยวไปหาของกิน แล้วก็ ทำบุญ ให้อาหารปลาอย่างนี้ครับ คุณผู้ชมน่าเดินนะคุณผู้ชม ว่างๆก็มาเดินเที่ยวนะครับ ตลาดโบราณบางพลีพ.ศ. 2400 โอ้นานมากแล้ว 2400 นะครับคุณผู้ชม
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกครับน่าทานก่อนได้
ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตก บรรยากาศดี
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมู
ค่ะ
ครับชามเท่าไหร่ครับคุณพี่
ชามละ45พิเศษ55ครับ
ธรรมดา45
ธรรมดา45 55นะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านนี้ บรรยากาศน่านั่งมากเลยคุณผู้ชม45 55นะครับราคา
เอาไปอบตัวเองก็บอกว่าไม่รู้นะ
เอาไปวางไว้เฉยๆขายเพราะว่าจริงๆมีลูกค้าประจำคนหนึ่งที่บอกว่าอยากได้รุ่นนี้ ผมก็ไปค้นที่บ้านมาที่จะมาวางที่
ไทยพาณิชย์ใช่ไหม ปืนมันน่าจะทำให้แล้วนะ
ก๋วยจั๊บโบราณตายาย โอ้ก๋วยจั๊บร้านนี้น่ากินจังเลย เครื่องเยอะมากเลย ก๋วยจั๊บโบราณตายาย ร้านนี้ก็เป็นข้าวมันไก่ครับคุณผู้ชม ข้าวมันไก่นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว นั่นก็เป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นเย็นตาโฟคุณผู้ชม เช้าๆนี่9 โมงกำลังน่าเดินคุณผู้ชม ไม่ได้เบียดเสียดแออัดนะครับ ถ้าเป็นช่วงเที่ยงแล้วผมว่าคนเยอะนะตลาดนี้ เดินไปดูทางนี้ว่ามีอะไรขายบ้าง มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีก๋วยเตี๋ยว
น้ำตกเลยจ้าหมู
ก๋วยเตี๋ยวไข่อ๋อลูกชิ้นยักษ์ ก๋วยจั๊บน้ำข้นริมคลองโกเซียนนะ น่าเที่ยวครับคุณผู้ชม ว่างๆมานะครับ ตลาดโบราณบางพลีสมุทรปราการ บรรยากาศดีเดินเล่นๆหาของกินพักผ่อนไปครับ
แจมหน่อยนึงนิดๆหน่อยๆจ้าเส้นค่ะเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้
ห้ามเผ็ดนะไม่ใส่น้ำตาลด้วย
เออไม่ใส่น้ำตาลห้ามเผ็ด โอเคโอเค จ้า
สั่งกินอย่างเดียว ทำไมป้า สั่งกินอย่างเดียว
อะไรป้า
ไม่ใช่มาสั่งอันนี้เขาไง
ตาม
ไม่ใช่ส้มตำสั่งอะไร สั่งข้าวโพด
อาหารปลาไหมจ้า
ครับผม ขนมไทยโบราณบ้านยายอร่อยนะ
อุดหนุนหน่อยมั้ย
กล่องเท่าไหร่ครับคุณแม่
15 บาท
เอาอุดหนุนเลยอุดหนุนเลย15 บาท เอาสัก2 กล่องครับคุณแม่ เขาเรียกขนมอะไรคุณแม่
ตะโก้
โอตะโก้
เอาเผือกแล้วเอาตะคู
เอาอย่างละอัน นี่ครับคุณแม่
จ้ะ
ทำเองนะครับทำเองนะ
ทำเพิ่งเสร็จเนี่ย
อ๋อทำเพิ่งเสร็จเลยนะครับ
เดี๋ยวต่อน้ำครก
อ๋อ ทำกันใหม่ๆขายกันใหม่ๆเลยเนาะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ทำใหม่ทำเพิ่งเสร็จเลยครับ ทำกันใหม่ๆนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเหรอครับพี่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำตกนะครับร้านนี้ ก๋วยเตี๋ยวครับ ชามเท่าไหร่ครับก๋วยเตี๋ยว
50 บาท
50 บาทอ๋อก๋วยเตี๋ยวโบราณ50 บาทนะครับ
จ้า
ต้มยำน้ำตกน้ำใสนะพี่นะใช่ไหม
จ้า
ก๋วยเตี๋ยวหมูใช่ไหมพี่
จ้าหมู
หมูเนาะอ๋อ ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับร้านนี้ ร้านนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟครับคุณผู้ชม
เตี๋ยวข้าวตามสั่งจ้า
ครับก๋วยเตี๋ยวข้าวตามสั่งนะร้านนี้บรรยากาศดีนะครับที่นี่
โคตรยอดคือ
ทางด้านนู้นก็มีร้านนวดนะครับ ร้านนวดนะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเยอะเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา15 บาทนะครับร้านนี้ นี่ข้ามเรือ เดินข้ามไปเลย ค่าข้ามเท่าไหร่พี่
อะไรครับ
ค่าข้ามนี่เท่าไหร่นะ
คนละ2 บาท
2 บาทนะอ๋อค่าข้ามนี่2 บาทนะ ข้ามฟาก2 บาท
เขาจะสั่งของได้ให้หลายไปหาเอา ไอ้นุ่นมันจะสั่งของ เราไม่เอา
9 โมงยังคนนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะนะครับ แต่ว่าผมว่าผมชอบแบบนี้ดีนะครับ ผมชอบแบบนี้นะ มันไม่คนไม่เยอะมันไม่วุ่นวายดีแบบนี้แหละกำลังเดินเที่ยวสนุกดี หากินก๋วยเตี๋ยวเยอะนะครับที่นี่ ก๋วยเตี๋ยวเยอะเลยครับ กินก๋วยเตี๋ยวกินขนมไหว้พระแล้วก็ ให้อาหารปลานะคุณผู้ชมนะ ตลาดโบราณบางพลีเป็นตลาดเก่าแก่ตั้งแต่พ.ศ. 2400
น้ำตาจ้า
ครับ ที่นั่งดีมากเลยครับ
เขาเฉลยตัวตนเขาออกมาแล้วอ่ะ
10 บาท
ปลาโยนได้จ้า
ขนมปังแผ่นก็มีนะฮะ
อืม
ปังก็ด้วย
เอาแบบไหน
ปลาไหมโยนได้นะจ้า
เรียกขนมปังแบบนี้ก็แบบเม็ด
เลือกเลยนะครับ
เอาอันนี้กับอันนี้
อันละ10 บาท
ถังอัน
เอาขนมปังกับเม็ด
อันนี้ทางนึงกับอันนี้อันนึง
ได้ครับกี่ได้ฮะ
เป็นกี่บาท
10 20บอกเฮ้ย
ฮะ
เท่าไหร่20ครับ20นะ
อันนี้ถังละ 20ใช่ไหมอันนี้10 บาทเป็น30 บาท
นี่ใช่ไหม
เออ
คือพวกนี้เนื้อสัตว์
อะไรป้าออนมีน้ำร้อนไหมนั่นไงในกระบอกเลย